วันนี้หมอยาข้างบ้านจะพามาดูตัว รากช้าพลูนะครับ ช้าพลูนี่เป็นยาตัวหนึ่งที่อยู่ในเบญจกูลนะฮะ นะ ดีชาสเจขิงเนาะตัวนี้จะอยู่เป็นยาสมุนไพรประจำธาตุน้ำนะครับ นะ เป็นยาประจำธาตุน้ำนะฮะตัวนี้ใช้ขับ เสมหะใช้แก้อาการทางเสมหะนะครับ ส่วนของรากช้าพลูนี่หายากมากนะครับ ขุดมาแบบ แล้วก็คัดเอาเฉพาะรากเพราะการใช้ยาต้องใช้ให้ถูกส่วนนะครับ ส่วนของรากนี่จะขับ เสมหะลงสู่คูถทวารนะครับ ตัวนี้นะ นะ เอาไปเข้ายาได้หลายชนิดนะครับ อยู่ในยาเบญจกูลแล้วก็แทรกอยู่ในพวกยาลมต่างๆได้นะครับ เป็นยาปรับธาตุนะครับ ปรับสมดุลในร่างกาย ดินน้ำลมลมไฟให้สมดุลนะครับ ส่วนของใบจะมีรสเผ็ดร้อนนะครับทำให้เจริญอาหารขับเสมหะนะครับทำให้เสมหะงวด ทำให้เลือดลม ซ่านไปทั่วร่างกายนะครับ ในส่วนของดอกหรือลูกช้าพลูนะครับ ก็จะมีรสเผ็ดร้อนนะครับ ตัวนี้จะแก้ศอเสมหะนะครับ เสมหะบริเวณลำคอนะครับทำให้เสมหะแห้งนะครับ ช่วยย่อยอาหารนะฮะแล้วก็ช่วยขับลมในท้องด้วยนะครับ ส่วนของต้นก็ขับอุระเสมหะก็คือเสมหะที่อยู่ช่องอกนะฮะ ส่วนของรากนี่ก็ขับเสมหะลงสู่คูถทวารนะครับ โรคเกี่ยวกับเสมหะต่างๆ ขับลงออกไปกับ อุจจาระนะครับ ให้มันระบายออกไปทางอุจจาระนะฮะ เนี่ยเนี่ยฮะ พอดี วันนี้มีโอกาสได้ เก็บรากช้าพลูนะฮะต้องขัดออกดีๆล้างให้สะอาดนะครับก็ หมอจะนำไปใช้เข้ายานะครับ ตัวรากช้าพลูที่อยู่ในท้องตลาดทั่วๆไปมันจะเป็น ทั้งต้นนะทั้งต้นทั้งใบเลย นะเวลาเอามาใช้มันจะไม่ถูกส่วนนะครับ คัดเอาเฉพาะรากแท้ๆส่วนของใบส่วนของต้น ต้นนี่ใช้ข้อเหนือดินขึ้นมานิดนึงได้นะครับ แต่ว่าอย่าเอาส่วนของต้นทั้งหมดแบบนี้นะตัดออก ส่วนใบส่วนอะไรก็ต้องคัดทิ้งเพราะเวลานำไปประกอบยาแล้วมันจะ มันจะผิดส่วนนะครับสรรพคุณมันจะผิดส่วนไปนะ การออกฤทธิ์ยา สมุนไพรหรือต้นไม้แต่ละต้นนะ รากต้นใบดอกผลพวกนี้จะออกฤทธิ์ไม่เหมือนกันนะครับ มีสรรพคุณแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าจะทำยาให้ออกสรรพคุณได้ตรงตามที่เราต้องการเราจะต้อง ใช้ให้ถูกส่วนนะครับนะ ในตำราแพทย์เขาจะระบุว่าใช้อะไรนะครับ ถ้าบอกว่าใช้รากช้าพลูเราก็ต้องใช้รากช้าพลูเท่านั้นนะครับอย่าเอาใบช้าพลูมาก็ไม่ได้นะครับสรรพคุณก็ไปตรงตาม ตำรับยานะครับ วันนี้ก็เลยมาแนะนำให้รู้จักกับ รากช้าพลูนะครับ นะ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ สมุนไพรก็แนะนำให้ใช้เป็นสมุนไพรตำรับนะครับ หรือเป็นพิกัดยาก็ได้นะจะปลอดภัยกว่านะครับ ถ้าสมุนไพรเดียวนี่ มันใช้แก้อาการได้ แต่ว่ามันมีผลข้างเคียงต่อร่างกายมากนะครับ มันจะไปกระทบกับธาตุดินนะ ตับไตเรานะ จะไปก่อนนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้ให้เป็นนะครับ ถ้าใช้เป็นก็ปลอดภัยนะครับ ปรึกษาแพทย์แผนไทย ปรึกษาเภสัชกรแผนไทยได้นะครับ ในการใช้ยาสมุนไพรนะครับ ครับวันนี้ก็ ให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นลักษณะของรากช้าพลูนะครับ ที่เราตากแห้งเรียบร้อยแล้วนะ พร้อมจะเอาไปทำเป็น เครื่องยานะครับ เข้าตำรับยาต่างๆนะฮะ พอแห้งแล้วก็รากออกจะเป็นสีน้ำตาลดำแบบนี้นะครับ นะ ถ้าใครมีเครื่องอบก็นำไปอบอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็เก็บ ใส่ถุงมัดปากไว้ให้ดีหรือใส่ปิ๊บ นะมิดชิดนะครับ ให้สะอาด จะได้นำไปประกอบเครื่องยาได้ง่ายนะครับ